เริ่มแล้วครับ รายการมวยไทยครับ ที่จะประกาศศักดาไปทั่วโลกครับ อาร์ ดับเบิลยู เอส ราชดำเนิน World Series Special Event ครับ เค เอ ที Present Legend of ราชดำเนิน โอ้โห เริ่มแล้วครับ บัวขาวบัญชาเมฆฝ่ายแดงครับตำนานของมวยไทย ยี่สิบแปด ปีครับ นี่คือการกลับมาของเขาครับ คู่ต่อสู้นี้ครับ โคตะ มิอุระครับ คิงจูเนียร์แหมหล่อเหลือเกินครับ
โอ้โหหล่อเลยครับหล่อมากครับแต่หล่ออย่างเดียวนี่ไม่ใช่หล่ออย่างเดียวครับมีฝีไม้ลายมือการชกไม่ธรรมดาด้วยครับ
ถูกต้องครับเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูครับว่าวันนี้เจอของแข็งเลยครับเจอกับทางด้านบัวขาวบัญชาเมฆครับเปิดเกมมาเตะซ้ายไปทีแล้วยิ้มให้ครับยิ้มหวานบอกทักทายนะครับน้องชายครับแม่ต้องมาดูครับเนี่ยครับทางด้านของโคตาเองก็ไม่ปะทะครับมี
โอ้
footwork นะครับใช้หมัดหน้าให้เป็นประโยชน์และออกไปมีหนึ่งสองสามของบัวขาวครับ
เอาละครับอายุห่างกัน ยี่สิบสอง ปีครับโคตานี่เปิดเกิดในปีที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกร่วมกับเกาหลีแล้วครับ สองพันสอง ครับ เกิดก่อนฟุตบอลโลกเดือนเดียวครับ คุณพ่อของเขาอย่างที่ทราบแล้วครับคิงคาซูครับ
ทุกวันนี้ยังต้องบอกว่าเตะฟุตบอลอยู่เลยครับคุณพ่อครับ แต่ลูกครับตอนนี้นี่มาเดินสายการต่อ้สู้ครับโอ้โห
โอ
ลื่นลื่นครับล้มไปเองครับ
เรื่องนี้ก็เรียกว่าไม่เจ็บแต่เขินครับ
ขนาดขนาดเขินยังน่ารักครับองตวน
<laughs> มาดูกันต่อครับบนเวทีครับบัวขาวเองก็ไม่ประมาทครับค่อยๆเดินเปิดเกมครับมียกยกกาดตั้งไว้สูงๆแล้วเตะคืนขึ้นมาครับเฮ้ยเฮ้ยมีแกว่งหรือเปล่าครับโคตาครับแม่โดนก้านคอตวาดไปลูกนี้ครับ
โอ้ โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา
เอาครับนี่ครับทีมครับทางด้านโคตะครับ ถือว่าเป็นนักต่อสู้ที่รายแรกครับ เดี๋ยวจะเห็นบัวขาวแบบนี้ครับทั้งหมดสามไฟต์ด้วยกันครับ ไฟต์แรกนี่ก็ต้องบอกว่าสร้างประวัติศาสตร์แล้วครับคนดูแน่นเวทีครับ
ถูกต้องครับเนี่ยย้ำอีกครั้งครับนี่คือ Exhibition Match นะครับคู่นี้ไม่มีการตัดสินนะครับแต่เรียกว่า อาร์ ดับเบิลยู เอสราชดำเนิน
โอ้
World Series จัดมาให้แฟนๆนะครับ
โอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับบัวขาวโอ้โหดูครับเป่าปากแล้วครับ โคตะเป่าปากแล้วครับ โคตะนี่เป็นนักมวยญี่ปุ่นคนที่สิบเอ็ดนะครับที่บัวขาวได้ชกด้วยครับก่อนหน้านี้สิบคนครับบัวขาวแพ้นักชกญี่ปุ่นเพียงสองคนเท่านั้นครับแพ้มาซาโตะแล้วก็แพ้ทางด้านของซาโตะครับ นี่เป็นนักชกคนที่สิบเอ็ดครับทางด้านของโคตะคิมุระครับที่เจอกับบัวขาวเป็นชาวญี่ปุ่นครับ
และก็ที่สำคัญคือนี่คือการกลับมาในรอบ สิบแปด ปีครับเอาครับแม่มีหมัดเหมือนกันครับทางด้านโคตะครับ โอ้ สู้ครับสู้ครับนี่ลุ้นครับโอ้โหสาวๆลุ้นเลย
แม่ทุกครั้งที่โคตะนี้ออกอาวุธได้เนี่ยแฟนๆกรี๊ดเลยทีเดียวครับแต่ว่าบัวขาวตอนนี้ต้องบอกว่าคุมเกมอยู่ครับคุมเกมค่อยๆดูอาวุธครับไม่ต้องรีบครับไม่รีบครับแต่ว่ายังสร้างความสนุกความดูเดือดให้กับแฟนๆอยู่เหมือนกันครับดูครับแลกหมัดกันไปครับบัวขาวป้องกันตัวไว้ก่อนป้องกันตัวมีหนึ่งสองยังไงครับ
โอ้ โคตะนี่อย่างที่ทราบกันดีนะครับเขา turn pro ชก ในรูปแบบ เอ็ม เอ็ม เอ ครั้งแรกนี่สามารถเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ได้เลยนะครับจนสื่อญี่ปุ่นนี่ยกเขาเป็นไอ้หนูมหัศจรรย์แล้วครับสามารถน็อกคู่ชกได้เพียงครั้งแรกในการชก อาชีพของเขาครับ
ดังนั้นนี่ก็มีดีพอสมควรเลยครับเอาครับแข้งมาครับ โอ้ หมดยกครับ
แม่แต่ต้องชื่นชมนะครับทางด้านของโคตาเนี่ยทำได้ดีครับย้ำนะครับอายุเพียงแค่ยี่สิบปีครับทางด้านของพี่บัวขาวนั้นสี่สิบแล้วนะครับสองช่วงอายุเลยนะครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. I never answer to no, man, I still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ต้องมาดูครับว่าการแก้เกมบนเวทีจะเป็นยังไงครับ
ดูภาพช้าครับแข้งขวาของโคตาครับนี่ครับขนาบแข้งขวา บัวขาวเกี่ยวไว้แล้วก็โต้ขวาก้านคอมา แต่แต่ครับให้หวาดเสียวเล่นๆครับโคตาคงจะไม่หวาดเสียวแล้วครับแต่สาวๆทั้งโลกนี่คงจะเสียวตามครับ
โอ้ดีแน่นอนครับแล้วก็หมัดนี้ครับเข้าซอกคอครับ กลับมาครับติดตามกันต่อครับยกแรกผ่านพ้นไปครับมาดูคู่เมนอีเวนต์ของเราครับเอาครับโอ้โหโอ้ย
โอ้โห มี แม่มีแกว่งหรือเปล่าครับโคตาโดนหมัดขวาของพี่บัวขาวเมื่อสักครู่นี้ครับแม่ยกแรกพี่บัวขาวบอกว่า ป้องกันตัวไว้ยกนี้ผมขอเปิดเกมบ้างดีกว่าครับแม่แต่โคตาเนี่ยยังยิ้มอยู่ได้ครับนี่มีฮุกหนึ่งสองบัวขาวออกมาขวาเข้าไปหนึ่งสองสามสี่แล้วเข่าลอยเข้าไปครับ
โอ้โหนี่ครับจัดเต็มให้เหมือนกันครับแม้ว่าจะไม่มีการตัดสินครับ แต่คู่นี้นี่ก็แสดงให้เห็นถึงความสุดยอดครับความเป็นซุปเปอร์สตาร์ของทั้งคู่ครับ ขยับเดินเข้าหาครับทางด้านบัวขาวครับ ขยับเข้าไปซ้ายครับโอ้โหเกี่ยวเกี่ยวได้แล้วถีบคืนไปก่อนครับเจอแข้งขวาโอ้โห โอ้ยตอนนี้นี่บัวขาวเตะทีนึงนี่ไปถึงหัวใจสาวๆครับ
สุดยอดครับแม่ต้องต้องดูด้วยครับเพราะว่าความแข็งแกร่งของบัวขาวนะต้องบอกว่าถ้าใครต้านอยู่นี่ก็ถือว่าเก่งเลยครับแม่ค่อยๆเดินค่อยๆทำครับหาจังหวะฉายให้แฟนๆได้กรี๊ดเหมือนกันครับบัวขาวครับเอาละฮะโคตาเปิดเกมครับเปิดเกมแล้วทำได้หรือเปล่าครับนี่หนึ่งสองสามสี่แล้วเตะขวาไปครับมีกรี๊ดเล็กน้อยโอ้โหเตะซ้ายเตะซ้าย
โอ้โห โอ้โห นี่แค่แข้งซ้ายของพี่บัวขาวนะแม่โคตามาไปชุดแต่ว่าบัวขาวโต้เน้นๆครับนานๆทีแต่ว่าแน่นๆครับมาดูแล้วครับสมัยที่บัวขาวเป็นแชมป์เควันครั้งแรกครับปีนั้นปีสองพันโคตายังไม่เกิดครับเป็นแชมป์ก็โคตาเกิดสองคู่เอาสลับขาเอาครับบัวขาวมา
โอ้โห โอ้มีขู่ครับ
ใจหายใจคว่ำ
จะหายใจครับนี่หมายถึงสาวๆนะครับโอ้นี่นะนี่ถ้าผมไปโกกหัวทองมาหน้าผมจะเป็นแบบนี้นะ
<laughs> ต้องลองครับต้องลองครับแม่แต่ตอนนี้ครับโคตาเองก็ออกมา footwork เหมือนกันครับเพราะว่าแม่ต้องโดนโดนชุดใหญ่ของพี่บัวขาวเลยครับบัวขาวออกมาผ่อนเกมให้น้องครับแม่ดูครับเตะซ้ายไปทีนึงครับแม่เหมือนจะผ่อนเกมยังไม่ผ่อนครับเตะขวาไปทีนึงครับโคตาหนึ่งสองยังไงจังหวะนี้ทำได้หรือเปล่าครับ
โอ้ โอ้ย เอา โอ้โหเน้นหมัดครับพี่บัวขาว โคตาเองนี่ตีกันเชียงครับชก ก็เรียกว่าเกมรับแล้วครับทางหนีครับแต่ว่ามีอาวุธตอบโต้บัวขาวตลอดเหมือนกันครับเอาละครับเดินบ้าง ขยับเข้าไป
ก็ถือว่าพยายามอย่างเต็มที่แล้วครับทางด้านโคตะครับ เอาครับปัดมาโอ้ยังต่อยไม่โดนครับแต่สายตานักชกวัยสี่สิบปีอย่างพี่บัวขาวนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ถูกต้องครับกับประสบการณ์ที่ต้องบอกว่าเกินห้าร้อยไฟแล้วนะครับบัวขาวครับเพราะฉะนั้นใครเจอเนี่ยไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอนครับโอ้โหแล้วดูครับโชว์สายตาแล้วนะครับอายุขนาดนี้อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขครับดูครับหนึ่งสองสามสี่ยังไง
เอา เอาเอาเอา โอ้โหชุดนี้ครับยังไงบัวขาวลุยเข้าไปแต่ว่าแม่มิวระพยายามจะโต้คืนครับสวนคืนไม่ยอมครับ ก่อนขึ้นเวทีนี้เขาบอกเขาจะเอาประสบการณ์ อาวุธระดับโลกของบัวขาวนะครับเก็บเป็นประสบการณ์ที่ดีของเขาครับ
เอาครับโอ้แต่ที่แน่ๆตอนนี้นี่ ถือว่ามีลุ้นเลยครับดันออกไปครับ บัวขาวเตะเจาะยางไว้ก่อนครับขยับต่อยหมัดมาไม่โดนครับโอ้โหดึงหลบแม่สายตาก็ดีจริงๆครับ
โอ้โห
เรายกกันไปครับ นี่แหละครับ
โอ้โห
เอ็นดูในความตั้งใจครับถึงแม้ว่าวันนี้เจองานหินเลยทีเดียวแต่ว่าโคตาเนี่ยตั้งใจมากๆแล้วนี่แหละครับดูครับมีป้ายไฟกันด้วยโคตา marry me โอ้โห
มาป้าย ป้ายขอแต่งงานด้วย ป้ายขอแต่งงานโคตาครับไม่ธรรมดาครับแฟนคลับ เอฟ ซี นี่แหละครับบรรยากาศแบบนี้ครับที่เวทีราชดำเนินครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงมวยไทยสู่ระดับโลกครับดูบรรยากาศที่มุมของทั้งสองคนครับ ดูภาพช้าครับจังหวะหมัดขวาเฉียวครับนี่ครับกดขวาบัวขาวครับโดนถักถาก แล้วก็จังหวะดีดแข้งซ้ายขึ้นท่อนแขนครับแม่บังไว้ได้ทันครับคนอะไรดูครับเหนื่อยแบบนี้ครับยังดูดียังน่ารักแหละครับโคตะมิอุระ กลับมาที่เวทีราชดำเนินครับกับ อาร์ ดับเบิลยู เอส ราชดำเนิน World Series ครับ Special Event ครับ เค เอ ที Present Legend of ราชดำเนินครับแม่เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินครับคุณลำตวน
ถูกต้องครับ
แป๊บเดียวครับยกสุดท้ายแล้ว
แม่แฟนๆบอกรอคอยมานานเส้นนานครับแต่เวลาทำไมมันดูเร็วๆครับเวลาได้ดูหนุ่มหน้าตาดีอย่างนี้ครับเอาละครับสองยกผ่านไปครับทุกคนบอกเอ็นดูในความตั้งใจครับแม่เปิดมาจระเข้ฟาดหางครับ back kick ทางด้านของโคตาครับบัวขาวเปิดเกมเหมือนเดิมครับเดินป้องกันตัวไว้ให้ดียกการ์ดสูงๆไว้ไม่ประมาทครับแล้วบอกต่อยท้องมาน้องต่อยมา
ดูครับบัวขาวลุยแล้วครับเดินโชว์แต่ว่าดูครับโคตาพยายามมีมาสวนขึ้นไปครับอ้าวไม่ยอมเหมือนกันครับ
ไปครับแลกกันเลยครับ ขยับครับทางด้านบัวขาวครับแม่พยายามที่จะมี footwork โชว์ครับ โอ้โหทางด้านโคตะนี่ก็ ถือว่าสู้ดีครับเอาแล้วโอ้
โอ้ ว่าทำร้ายจิตใจสาวๆนี่ครับ
ลูกนี้ <laughs>
ทำไมทำกันแบบนี้
ต้องบอกว่าลูกนี้ประสบการณ์ของบัวขาวนะครับแต่ว่าชื่นชมความเป็นนักสู้ของโคตะครับไม่เกรงศักดิ์ศรีพี่บัวเลยครับเดินโอ้โหแล้วโดนไปสามแข้งสี่แข้งแบบนี้
โอ้โห ดู เอาสวนขึ้นไปเหมือนกันนี่ครับเจอแข้งระดับโลกเป็นยังไงครับโคตะมิอุระ แม่ถ้าเจ้าตัวไม่ได้ประสบปัญหานะครับในเรื่องของร่างกายที่เป็นไส้เลื่อนนี้ได้เป็นนักฟุตบอลทีมชาติไปแล้วนะครับโอ้ย้โอ้ยโอ้ยเข่าลอย
โอ โอ้โห
โอ้กรรมการชุมพลทนดูไม่ได้เลยครับโอ้โห้
โอ้ โอ อาจารย์ครับโหดร้ายเหลือเกินครับโอ้
โอ้ ยโอ้ยอะไรกันโอ้โห
โอ
ดูโคตาม้องโอ้โหไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยนี่นะแบบนี้
โอ
ยัง้ไงไปแล้ว
นี่ดูครับเข่าเข่าบนเวทีแต่ไปเจ็บถึงรอบๆเวทีเลยครับโอ้โห
จะบอกว่าเจ็บไปทั้งโลกครับเข่าเมื่อสักครู่นี้ของพี่บัวขาวครับ โอ้โห เอา ดูนี่แหละครับนี่คือ อาร์ ดับเบิลยู เอส ราชดำเนิน World Series ครับ เวทีราชดำเนินยุคนี้เปลี่ยนไปแล้วครับนี่คือความเปลี่ยนไปของเวทีราชดำเนินครับ
อันนี้แม้ว่าจะไม่มีการตัดสินในคู่นี้ครับโอ้แต่ถือว่าใส่กันเต็มครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้
เอาครับแลกกันเลยครับโอ้เข่า
ลุย อู้เอา โอ้โอ้
เอาครับโอ้ โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โยนเข่าครับ
โอ้ยไม่สงสารสาวๆเลยโอ้ย
โอ้
โอ้ยอย่าใจเย็นใจเย็นบัวขาวใจเย็นสงสารหน่อยสงสารหน่อยโอ้ยเอาแล้วบวกเข้าไปบวกเข้าไปโอ้
โอ้ โอ้ เอาครับเอาครับแลกกันเลย แลกกันเลย บวกกันโอ้
ไปโดนโดนไหมเสียบ
โอ้
มัด โอ้โห
โอ้โห
ดูครับ
ยังไงครับโอ
บัวขาว
้
ใจเย็นๆเรียบร้อย โอ้ หายใจไม่ทันครับ ดูครับคนอะไรโดนน็อกยังหล่อครับ
โอ้โห โอ้นี่ครับ โชว์เลยครับ แม่พอบอกว่าไม่มีการตัดสินนี่ครบยกไม่มีการตัดสินกันน็อกเลยครับ
โอ้โห บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของวงการมวยโลกเลยนะครับ This is มวยไทย This is ราชดำเนินครับ